เจ้านายฮะ วันนี้อยากได้ตัวอะไรฮะ เดี๋ยวรับกี้คาบกลับไปให้ที่บ้านฮะ อยากได้ไก่อ่ะ เอาไก่ตัวนั้นน่ะ โอ้นู่นไงผมเจอแล้วฮะ เดี๋ยวผมจะคาบไก่ไปที่บ้านเองนะคะ เจ้านาย นะครับ ผมจะคาบไก่ไปไว้ที่บ้านเอง เอ้ย รับกี้ มีหมาด้วยอ่ะ เจ้านายฮะ แล้วเอาไก่ไปก่อนแล้วกันนะ หมาค่อยทีหลังนะ สวัสดีค่ะ KNcrazy เองนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็มาอยู่กันในโปรเจกต์ Minecraft Crazy Monster เองค่ะ เย้ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า โอเคค่ะ วันนี้นะคะ พี่ขวัญก็ได้ทำการปลูกนี่เลยค่ะ เห็ดนะคะ พี่ขวัญก็ไม่แน่ใจนะว่า ถ้าทำที่ปลูกแบบนี้นะคะ เห็ดจะโตขึ้นหรือเปล่าอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เอ้ย โอ้ มันงอกออกมาเพิ่มนี่นา <laughs> เพราะว่าพี่ขวัญปลูกไว้ที่บล็อกดินนะคะ แล้วมันก็งอกออกมาเพิ่มตรงนี้ได้ยังไง งง <laughs> โอเคค่ะ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนรู้นะคะ ว่าปลูกเห็ดยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยแล้วกันนะคะ เพราะว่าพี่ขวัญไม่แน่ใจเหมือนกันอะยังไม่เคยแบบเล่นแล้วปลูกเห็ดเลยอะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำการปรุงยานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บหวาดไปสักนิดนึงแล้วกันเนาะ มันโตแล้ว นี่เก็บมา ขอหน่อยนะ เยี่ยม เดี๋ยวปลูกเพิ่มนะคะ ชึบชึบชึบ เอาต้นที่โตไปแล้ว นี่ เย่ เอาไปหมดแล้วกัน นี่ เก็บเกี่ยวให้หมดเลย ต้นไหนโตนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปให้หมดเลย นี่ฝั่งนี้อีก ชึบชึบ โอ้โห ได้มาเยอะมากเลยนะคะเนี่ย ดูสิ เยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้เป็นส่วนผสมที่เราอาจจะต้องใช้นะคะ ปึ๊บ อ่ะ ลืมใส่ชุดนะคะ <laughs> โอเค ยังไม่ได้ไปบู๊ที่ไหน ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องทำขวดนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่ขวัญไม่มีขวดค่ะ <laughs> ต้องไปหากระจกก่อนนั่นเอง ตอนนี้นะคะ พี่ขวัญก็ซ่อมอาวุธอยู่นะคะ นี่ไปดูกันดีกว่า ใช่แล้วเราซ่อมดาบของเรานั่นเอง แล้วก็ที่ขุดด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอยืมอันนี้ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปขุดทรายมา อ่ะ แต่เดี๋ยวนะ ตอนนี้มันมืดอะค่ะ ไปตอนนี้ก็คงจะโดนโจมตีนะคะ เดี๋ยวเรานอนก่อนดีกว่า เช้าแล้วนะคะ ปะ เดี๋ยวไปขุดทรายกันดีกว่า ไปขุดทรายกันดีกว่า นี่ จริงๆนะคะ ทรายก็อยู่ตรงนี่แหละค่ะ ข้างบ้านเรานี่เอง <laughs> โอเค ขุด ตัวอะไรอีกแล้ว น่ากลัวจังเลย เอาทรายมา ดีมาก <laughs> มันเป็นหมา มันเป็นหมาที่อยู่ในนรกนะคะ เดี๋ยวมันก็มาตีขวัญเดี๋ยวคอยดูดิ อย่าเพิ่งมาตีเขานะ อย่าเพิ่งมาตีเขานะ เขากำลังขุดทรายอยู่ เราเป็นพันธมิตรกันสักวันหนึ่งแล้วกันนะ วันนี้ไม่อยากจะสู้กับใคร <laughs> เพราะว่าไม่ได้เอาดาบมานะคะ ถ้าเกิดเขามากัดขวัญนี่ก็ แน่นอนตายแน่นอนนะคะ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็น่าจะพอแล้วนะคะ เยอะมากแล้วอะค่ะ ไป เข้าบ้านดีกว่า โอเค ต้องเผาทิ้งไว้นะคะ อ้าว ในนี้ก็มีนี่นะ <laughs> อ่ะ เผาไปอีกค่ะ เผาไปเลย โอเคครับ ขวดก่อนนะคะ ตอนนี้ ฟึบ ได้มาทั้งหมด 39 ขวดนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเราลองไปปรุงยากันดีกว่านะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ พี่ขวัญจะมาทำการปรุงยากันไฟนั่นเองค่ะ นี่เราใส่หวาดเข้าไปก่อนนะคะ ตาดา เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราต้องใช้นี่ค่ะ แมกมาครีมนั่นเองค่ะ ฟึบ ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้ว ตอนนี้นะคะ ยากำลังทำปฏิกิริยาอยู่นะ <laughs> โอม จะออกมาเป็นยากันไฟ โอมเพียง <laughs> เสร็จยัง ตาดา ได้มาแล้วนะคะ ยากันไฟนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะ มีเวลา 3 นาทีนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะขยายเวลาให้นานขึ้นนะคะ โดยการใช้เรสโตนนั่นเองค่ะ นี่ใส่เข้าไป ดูซิจะได้ไหม ตอนนี้มันเป็น 3 นาทีนะคะ ดูซิว่ามันจะได้มาเป็นกี่นาทีนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ โอ้โห โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เป็น 8 นาทีนั่นเองค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะให้เป็นยาที่ปาได้นะคะ เราใช้ gunpowder ค่ะ นี่ใส่เข้าไป มันก็จะเป็นยาที่แบบปาได้ เราไม่ต้องมาแบบกดดื่มเอานะคะ ให้มันเปลืองแรงเรานั่นเอง ก็แค่ปาลงพื้นเท่านั้นนะคะ ตาดา โอเค ได้มาแล้วนะคะ แต่ว่า อ๋อ เวลาก็จะลดลงนั่นเองนะคะ ตอนแรกเป็น 8 นาทีเนาะ ตอนนี้เหลือ 6 นาทีแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ โอเค ไม่เป็นไร ยอมได้นะคะ นี่ เอามาเลย เดี๋ยวจะทำทิ้งไว้แล้วกันค่ะ หลายๆอันนิดนึงเนาะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องลงไปนรกนะคะ นี่ ทำอันนี้ไว้เลย แล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ ชึบ แมกมาครีม ใส่เข้าไป <gasps> กำ เมื่อกี้เผลอไปกดปลายาซะงั้นน่ะ <laughs> ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำยาฮิวดีกว่าเนาะ โอเค ปึ๊บ ฉันจะทำยาฮิว นี่แน่ โอเค ตอนนี้นะคะ ก็ได้ยากันไฟเยอะพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเราจะยัดใส่กระเป๋าไปก่อนแล้วกันเนาะ นี่ ชึบชึบ ต่อไปนะคะ พี่ขวัญเนี่ยจะทำยาฮิวนะคะ ซึ่งเราจะต้องใช้แตงโม แตงโมอะไรนะ เขาเรียกว่าแตงโมอะไรนะ ที่มันมีทองอะ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องมาหาแตงโมก่อนนะคะ แตงโมของฉัน ฮ่าฮ่าฮ่า เอาแตงโมมา โอเค โอเคค่ะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคค่ะ เราต้องใช้แตงโมนะคะ แล้วก็ใช้ gold nugget นั่นเองค่ะ นี่รอบล้อมมาเลย นี่เห็นไหมได้มาแล้ว เย็บ เราจะทำหลายๆอันนิดนึงนะคะ ชิบ ยังไม่พอนะยังไม่พอ โอเค ฮึบ โอเคค่ะ เราได้มา9อันนั่นเองนะคะ ปะ เดี๋ยวไปทำยาฮิวกันดีกว่า มาแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่านี่มันเคนสายปรุงยานี่นา เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้นี่คือใครน่ะ <laughs> โอ้หมา หมา หมา หมานี่แบบกระโดดกัดแบบยังนั่งอยู่เลยนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว เอาขวดยามาก่อนนี่ เราจะทำ2อันนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องใส่นี่เข้าไปก่อนนะคะ โอเค ใส่หวาดเข้าไปก่อน ชึบชึบชึบ ใส่หวาดเข้าไปก่อน รอค่ะ รอ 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 แล้วต่อไปเราก็ใส่เป็นนี่เลยค่ะ เมลอนทองนะคะ ใส่เข้าไปเลย ได้ยัง ได้ยัง โอเค ใส่เข้าไป นี่ อันนี้ล่ะ โอเค เรียบร้อย ใส่ เรียบร้อย ได้มาแล้วนะคะ เป็นยา Potion of Healing นั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะใส่Gold Stone ไปนะคะ ฟึบ Gold Stone นะคะ ก็จะมีฤทธิ์ทำให้ยานะคะ แรงมากขึ้นค่ะ แต่ว่าจะลดเวลาลงนะคะ ซึ่งตอนนี้มันไม่มีเวลานะ แต่ว่ายามันจะแรงขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค รอดูกันดีกว่า เฮ้ย น้องๆเห็นไหมคะ ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็น Potion of Healing นะคะ เลเวล 2 แล้วนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราใส่ดินปืนเข้าไปนะคะ เพื่อให้มันเป็นยาที่ปาได้นั่นเองค่ะ โอเค เหมือนกันนะคะ ฟึบ ใส่ไปเลย เรียบร้อย ฉันจะได้ยา healing แล้วแหละ ต่อไปฉันลงไปนรกฉันจะไม่กลัวแล้ว ฉันก็จะลงไปแบบชิลๆแล้วนะตอนนี้ จะเสร็จยัง ชึบชึบชึบ เย้ ได้มาแล้วนะคะ ยาฮิวนะคะ โอเค ขอบคุณนะ ใส่กระเป๋าไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้ยาของเรานี่แบบว่าเต็มกระเป๋าเลยนะคะ <laughs> โอเค เสร็จแล้ว เราไปเอาดาบกันดีกว่านะคะ ซ่อมเสร็จหรือยังเนี่ย ไหนดูสิ ก็ยังไม่เต็มนะคะ แต่ว่าก็เอาไปใช้งานได้อยู่นะคะ โอเค ชึบ เรียบร้อย ไป enchant กันหน่อยดีไหม <laughs> ไป enchant กันสักนิดนึงดีกว่าค่ะ มาแล้ว ชึบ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  enchant ที่ขุดนะคะ ตึ๊บ หูย 30 เลย โอเค โอเคแบบโอ้โหขุดโหดมากเลยนะเนี่ย โอเคค่ะเราไปนรกกันดีกว่าค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนฉันจะไปนี่โอ้โหเดี๋ยวสิฉันยังไม่ทันเดินไปเลยเดี๋ยวใจเย็น <laughs> โหดจังเลยวะโอเคเราจะไปนรกกันนะคะตอนกลางคืนมันน่ากลัวนิดนึงเนาะ อ๋อแสดงว่าไอหมาตัวนี้ก็ไม่กัดเราตอนกลางวันเนี่ยโอเคปะ เข้านรกกันดีกว่า โอ้ โอ้ เดี๋ยวดิใจเย็นๆอะไรเนี่ย เฮ้ย ตกใจหมด โถเอ้ย ขอปลาก่อนเลยแล้วกันนะ เพราะยังไงต้องติดไฟแน่ๆอ่ะ อ้าอย่าเพิ่งยุ่งกับฉันเลย เดี๋ยวฉันจะออกทางนี้นะ ชึบชึบ ฉันมาแล้ว โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวสิ นี่แน่นี่แน่ สมน้ำหน้า ไอ้ตก <laughs> เอาเฮ้ย โอ้โห ใจเย็นปะวะ โหดร้ายมากเลยอะ นรกมันช่างโหดร้ายซะจริงนะคะเนี่ย เข้ามาเข้ามาทำไมเข้ามาทำไมเข้ามาทำไม เฮ้ย ขอให้ฉันได้เดินสะดวกหน่อยได้ไหม โอ้โหนรกมันช่างน่ากลัวซะเหลือเกินอ้า ยา <laughs> ติดไฟเป็นว่าเล่นมากเลยอ่ะ โอเคโอเค แล้วฉันจะมาทำไมเนี่ยในนรกเนี่ยฮะ เฮ้ยตัวอะไรอ้าว โอ้โอ้ my god ตัวมันใหญ่มากมันตัวใหญ่มากฉันขึ้นไปไม่ได้อ่ะ เฮ้ยใจเย็นดิอ้าวเฮ้ยอย่านะ เดี๋ยวนะตายง่ายไปไหมอ่ะ <laughs> ตายง่ายเกินไป โอ้โหไปเราต้องไปกันอีกรอบนี่คะ จะเอาใช่ปะจะเอาใช่ปะจะเอาใช่เปล่าฮะ มาแล้ว ตายไปซะ นี่ไอตัวเนี้ยดูน่ากลัวมากเลยอ่ะเออขวัญก็ลืมทำธนูอีกแล้วอ่ะ ลืมตลอดเลย ลืมทำธนูมานั่นเองนะคะ โพนี่ของฉันต้องออกมาแล้วแหละ โพนี่ลูก โพนี่ต้องเป็นโพนี่นางฟ้าด้วย ไม่งั้นเราไปกันไม่รอดแน่นอน โอเคค่ะ มาแล้ว วู้ น่ากลัว ขี่โพนี่ตีได้ปะ อุ๊ย อย่าเพิ่งมายุ่งกับฉันได้ไหมอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาจอดโพนี่อยู่ตรงนี้ โอเค มาสิ ตัวไหนจะไฟกับฉัน มาเลย มาเลย นี่แน่ เฮ้ย อย่าทำให้ฉันตก อย่าให้ฉันตก ไม่เอา ฉันไม่อยากตก ไอ้ลูกไฟนี่คืออะไรวะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว ไอ้ตัวนี้โหดจังเลยวะ เอ้ย เฮ้ย ที่นี่มันน่ากลัวจังเลยอะค่ะ ทุกคนแบบไม่เป็นมิตรกับเราเลยนะคะเนี่ย โอ้โห มาอีกตัวหนึ่งแล้ว ไอ้ลูกไฟบ้า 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 อ้าว มันเป็นลูกไฟที่บ้ามากๆเลยนะคะ โห ข้าวขวัญอีกแล้วอ่ะ ไม่ลงไปแล้วก็ได้ นรกบ้าอะไรวะ โหดจังเลยอ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยว part นี้นะคะ พี่ขวัญจะทำที่ขี่ อะไรดีอ่ะ อ๋อ ที่ขี่ไดโนไหม Dino bike นะคะ รู้สึกว่าจะทำไม่ยากนะคะ ใช้ฟอสซิลนั่นเอง ซึ่งฟอสซิลก็ใช้กระดูกนะคะ แล้วก็ coal นั่นเอง หุ้ย น่าทำอ่ะ ทำกันเลยดีกว่า กระดูกเรามีเยอะมากๆเลยนะคะ มา ชึบ โอเค จัดไป เรียบร้อย 8 อัน แล้วก็ต้องใช้อานนะคะ โอเค มีอานอยู่ ปึ๊บ อาน แล้วก็นี่รอบล้อมด้วยฟอสซิล ได้มาแล้ว Dino bike นั่นเอง ฟึบ โอเค มาลองดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะมีตัวอะไรน่ารักบ้างไหม สามเขา ฟรุ้งฟริ้งมาก เป็นไง KNcrazy ขี่สามเขาอ่ะ น่ารักอ่ะ เดินไวมากอ่ะ ดูดิ น่ารักดี น่ารักดีนะคะ ไหนดูตัวต่อไปสิ ตัวนี้น่าจะเป็น อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ ตัวที่บินได้จำไม่ได้ นกยักษ์ นกตัวเล็กๆนะคะ ที่แบบมีปีกนั่นเอง อันนี้ก็บินได้นะคะ นกตัวนี้ โอเค เฮ้ย ต่อไปมีตัวอะไรอีก อยากได้ raptor <laughs> อยากได้ อ๋อ นี่ไง raptor ใช่ไหม น่ารักฟรุ้งฟริ้งใสๆ หัวใจสีดวง ดูเขาเดินดิ แต๊บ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  <laughs> ตอนนี้นะคะ มีสัตว์เต็มบ้านกันเลยทีเดียว <laughs> ดูซิมีตัวอะไรอีก น่าจะเป็นตัวซ้ำๆเลยนะคะ น่าจะมีอยู่ประมาณ 4 ตัวนะคะ ดูสิ ที่ขวัญเสกมาก็มีแค่ 4 ตัวนั่นเองนะคะ โอเค น้องหมาอย่าไปกัดพี่ raptor นะ raptor ของเรานะคะ เดี๋ยวจะให้ชื่อ แรปกี้แล้วกันค่ะ <laughs> แรปกี้ แรปกี้ลงมาข้างล่างแล้วลูก ไปแรปกี้เราจะไปท่องโลกข้างนอกกัน ไปเร็วแรปกี้ เอ้า Enderman มาไงเนี่ย เอาเฮ้ย แล้วอยู่แบบไปเกี่ยวน้องหมาลงมาด้วย เจ้านายฮะลับตี้ขึ้นไม่ได้ลับตี้ขาสั้นน่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ ลับกี้ไปขโมยแกะมาทำไมเนี่ย <laughs> ลับกี้สามารถคาบแกะได้ด้วยนะคะ ตัวอะไรที่อยู่ข้างหน้าเขานี่สามารถคาบได้หมดเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันคาบหรือมันเก็บมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไหนไหนไหนลองไปคาบนกสิ เฮ้ยอยากได้นกอะลับกี้ ลับกี้เอานกมาหน่อยดิ เดี๋ยวลับกี้ต้องเอาแกะลงก่อน ไปเลยลับกี้ เราจะคาบนกกลับบ้านกัน ขโมยนก <laughs> ไปเร็วลับกี้ เอานกกลับบ้านไปปล่อยที่บ้าน เดี๋ยวเราจะจับนกดีกว่า <laughs> ไปเร็วเร็วไปเร็วลับกี้ ได้ฮะเจ้านาย ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้นกตัวนี้ต้องเป็นลูกน้องของเจ้านายต่อไป โอเคฮะเจ้านายฮะ ผม จับนกมาได้แล้ว <laughs> จับนกมาไว้ที่บ้านเลยนะคะเนี่ยโหลับกี้นี่ดีมากๆเลยนะเนี่ย น่ารักจังเลย เดี๋ยว เราจะทำอานขี่เจ้ายังไงเนี่ย ดูก่อนนะ รู้สึกว่ามันจะมีอานด้วยนะคะ นี่ไง อ๋อ ต้องใช้อานนะคะ แล้วก็บวกกับขนของมันนั่นเอง ถ้าจำไม่ผิดขวัญมีขนของมันอยู่นี่นา โอเค นี่คืออาน นี่ไงขน โอเค ทำที่ขี่ก่อนนะคะฟรึบ เรียบร้อยได้มันแล้ว ไหนดูสิ จะขี่ได้ไหม รักกันเถอะนะ หรือว่าเราต้องลองขี่มันก่อนอะ มันไม่เห็นจะขี่ได้เลยแฮะ โอ๊ย ขอโทษ โอ้เขาขอโทษ <laughs> กดผิดอ่ะ ทำไมดูดีโหดอย่างเงี้ย ดูดี ลับกี้ระวังอันตรายด้วย อ้าวอย่ามาทำร้ายลับกี้ของฉันนะ นี่แน่ โหมันมีหลายตัวมาก อ้าวฉันจะตาย ฉันจะตาย ฉันจะตายไม่ ฉันจะไม่ยอมตาย ฉันจะไม่ยอมตาย อย่า โอ้ย เจ้านายฮะ วันนี้อยากได้ตัวอะไรฮะ เดี๋ยวลับกี้คาบกลับไปให้ที่บ้านฮะ อยากได้ไก่อ่ะ เอาไก่ตัวนั้นน่ะ โอ้ นู่นไงผมเจอแล้วฮะ เดี๋ยวผมจะคาบไก่ไปที่บ้านเองนะคะเจ้านาย นะครับ ผมจะคาบไก่ไปไว้ที่บ้านเอง โอเค เอ้ย รับกี้ มีหมาด้วยอ่ะ เจ้านายฮะ เราเอาไก่ไปก่อนแล้วกันนะ หมาค่อยทีหลังนะ เจ้านายลองขี่มันก่อนไหม โอเค มันขี่ยังไงอ่ะ ขึ้นขี่ไม่ได้อ่ะ คือตอนนี้ก็มีอานแล้วนะ แล้วมันต้องใช้อะไรอีกปะ ทำไมฉันขี่แกไม่ได้หรอไอ้นกบ้า ฉันก็ทำอานมาแล้วอ่ะ อ๋อ ต้องใช้กระเป๋าด้วยเหรอ อ๋อ อาจจะต้องใช้กระเป๋าด้วยนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค งั้นเดี๋ยวเราต้องคาบเขากลับบ้านก่อนละกันเนาะ โอเค รับกี้ ปล่อยตรงนี้แหละ ได้ครับเจ้านาย หน้าตาน่ากินมากเลยนะคะ เจ้านายฮะ กินไม่ได้เข้าใจไหม เขาคือสัตว์เลี้ยงของเรา เจ้านกสวัสดีจ้า เดี๋ยวนะ ฉันขอทำ saddle ก่อนละกันนะ ต้องใช้ใช่ไหมอ่ะ มันต้องใช้หนังด้วย 3 อัน โอเค ลองดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะคะ พี่ขวัญไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าทำยังไงเนาะ โอเค ตอนนี้ได้กระเป๋ามาแล้วนะคะ ไหนลองดูซิ ตะดัดตะดัด เอ้า ไม่เห็นจะได้เลย โกหกกันปะเนี่ย โอเคค่ะ จากที่ดูนะคะ จะมีนกหวีดของมันด้วยนะคะ ซึ่งจะต้องใช้ทองนะคะ แล้วก็ใช้ขนของมัน1อันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองทำดูนะคะ ฟึบ ทอง1อัน แล้วก็ขนใช่ไหม ได้ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ได้นกหวีดแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันใช้งานยังไงเนี่ย <laughs> จะมีหนังสือด้วยนะคะ แต่ว่าหนังสือเราจะต้องใช้ขนอีก4อันนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่ขวัญมีขนอันเดียวค่ะ โอเคค่ะ เราจะใช้ตัวนี้ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะบินไปหาเจ้านกตัวนี้อีกนะคะ เพื่อที่จะฆ่ามันแล้วก็เอาขนมานั่นเองค่ะ จะมีไหมนะ <laughs> อ้าว อยู่นี่ไงเจอแล้ว เขาขอโทษนะ เขาต้องขอขนไปหน่อยน่ะ ขอโทษจริงๆ ขอขนหน่อยนะ ขอบคุณค่ะ เอ้ย ตัวนี้หัวสีสวยกว่าตัวนู้นอีกอะ โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะ หงอนมันสวยกว่าตัวที่เราจับมาตอนแรกนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะจับตัวนี้ดีกว่าเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่ามันคราฟยังไงค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ก็จะมีสมุดนะคะ โกนักเก็ต แล้วก็ขนของมัน แล้วก็ ปลาหมึกนะคะ แล้วก็ลาพีชนั่นเอง ปึ๊บ ปึ๊บ ขนของมัน4อันนะคะ ลาพีช1อันนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ จึ๊บจึ๊บ ได้มาแล้วเป็นสมุดนะคะ ขวัญก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันใช้จับยังไงนะคะ หรือว่าเอาไว้ใช้อ่านก็ได้เนาะ เขาบอกว่าเป็น The Cobopedian นะคะ นกน้อยค่อยบินมาเดียวได้ <laughs> ชอบกินอันนี้ไหม อ้าว ชอบเหรอ โอ้ย จับได้แล้วนะคะ ตอนนี้เขาน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของเราแล้ว เห็นบ้านมีปลอกคอด้วย นั่นไงลักกี้ตัวนอกบ้าน โอเค เราจะจับเขามานะลักกี้ เราจะไปยังไงเนี่ยลักกี้ งับ ได้มาแล้วค่ะเจ้านาย โอเคลักกี้ เอาเข้าบ้านเลย ชึบ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็มี2ตัวนะคะ นี่ ให้มันกินก่อน ไม่ชอบเหรอ ชอบแล้ว เห็นเปล่า มีปลอกคอแล้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้หงอนสวยกว่าเนาะ โอเค ลองใส่อานสิ ชึบ มีอานแล้ว ขี่ได้ไหม ว้าว ขี่ได้แล้ว น่ารักอะ ว้าว ขอจัดการ skeleton ก่อน อ้าวเฮ้ย skeleton อะไรเนี่ย ยิงรัวมาก จะเอากับฉันใช่ไหม skele ฮะ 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 อุ้ย มันถึกจังวะ โอ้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  เข้าใกล้มันไม่ได้เลยอะ ต้องหลอกล่อให้มันมาตรงนี้นะคะ มาสิ แน่จริง มาสิ มาสิ <laughs> เขาตัวหนักเหรอ บินไม่ขึ้น <laughs> มันบินไม่ได้อ่ะ มันบินได้นิดหน่อยอ่ะ ดูดิ บิน <laughs> บินไม่ได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เรามีสมุดของมันนั่นเองนะคะ ไหนกดดูสิ ฟึบ อ๋อ ชื่ออะไรดีอ่ะ อ๋อ ชื่อนี้แล้วกันค่ะ โชบี้ นี่แน่ น่ารักนะคะ name โชค่ะ โอเค โชบี้ น่ารัก เราสามารถทำได้อีก อ๋อ stay หรือว่า follow นะคะ เดี๋ยวมันเดินไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย วิ่งไวจังวะ รอค่อยด้วย ใจเย็น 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 ไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โอ้ ชิบหาย ลงน้ำ ลงน้ำเร็ว ลงน้ำ ลงน้ำ โอ้ เกือบตายแล้ว <laughs> ของเขามันติดไฟอ่ะ เดี๋ยวนะ มันเดินไวมากเลยอ่ะ อันนี้นะคะ drop gear ก็น่าจะหมายถึง drop ทุกอย่างที่อยู่ในตัวเขาแน่ๆเลยอ่ะ มาแล้วค่ะ เฮ้ย น่ารักอ่ะ แต่รู้สึกว่า mod นี้นะคะ มันสามารถมีลูกกันได้ด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพี่ขวัญจะทำให้ดูใน part หน้าแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ โอเค ถือว่าขี่ได้นะคะ เจ้านกน้อยน่ารักนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ พี่ขวัญจะทำ iron golem bike นั่นเองค่ะ นี่ดูสิ ต้องใช้ block of iron นะคะ แล้วก็ดอกกุหลาบ1อันนะคะ saddle แล้วก็ โอเค เถาวัลย์นะคะ ชึบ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  นี่เลย ดอกป๊อปปี้ แล้วก็อันนี้นะคะ 3 อัน โอเค ได้มาแล้วนะคะ ออกมา spawn ข้างนอกเลยนะคะ เพราะบ้านเรามันแคบมากๆเลยค่ะ นี่ หน้าตาน่ารักดีนะ นี่ <laughs> ขี่บนหัว iron golem หน้าตาน่ารักฟรุ้งฟริ้งมากเลย โอ้โห แต่เดินช้ามากๆเลยนะคะเนี่ย ให้ตายสิ เธอจะไปทำอะไรได้ในเดินขนาดนี้เนี่ยฮะ <laughs> โกเลมจัดการมัน <laughs> โอเคค่ะ สำหรับ part นี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ วันนี้นะคะ พี่ขวัญลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ.